สวัสดีครับ ผม Aroon C ภาษาอังกฤษมีศัพท์มาฝากนะครับ ประโยคในชีวิตประจำวัน อันนี้ก็หมายถึงว่าเราได้มีโอกาสใช้แน่ ๆ นะครับ สักวันหนึ่ง Can I have a menu please? Can I have a menu please? ผมขอเมนูหน่อยครับ พอเข้าไปนั่งในร้านเราก็จะพูดประโยคนี้แหละครับ Everyone can order any menu. Everyone can order any menu. ใครอยากกินอะไรก็สั่งได้เลย คุณไก่ Have you ordered food yet? คุณไก่ Have you ordered food yet? คุณไก่สั่งอาหารแล้วยัง สั่งอาหารแล้วยัง ถามเพื่อนที่โต๊ะนะครับ How about you คุณ B? How about you คุณ B? แล้วคุณล่ะ คุณ B คุณสั่งแล้วยัง อันนี้ก็ถามเพื่อนอีกคนที่มาด้วยกันนะครับ I ordered a salmon steak. I ordered a salmon steak. หรือให้เพราะขึ้นหน่อย I would like to order a salmon steak นะ I would like to order a salmon steak. ผมขอสั่งสเต็กปลาแซลมอนนะครับ Has anyone ordered a drink yet? Has anyone ordered a drink yet? มีใครสั่งเครื่องดื่มแล้วยังนะครับ อันนี้อาจจะถามเพราะว่ากำลังมองดูแต่เมนูก็เลยไม่รู้ว่ามีใครสั่งน้ำไปแล้วยังนะก็ถามเพื่อนๆว่า Has anyone ordered a drink yet? นะครับ So I ordered three iced lemon teas. So I ordered three iced lemon teas นะครับ งั้นผมสั่งชาเย็นหรือชามะนาวนะครับ 3 แก้ว คือสั่งให้กับทุกคนเลยนะครับ Will anyone order ice cream? Will anyone order ice cream? มีใครจะสั่งไอศครีมไหมนะครับ Will anyone order ice cream? อันนี้ก็เป็นการถามเผื่อไว้ก่อน I need yogurt ice cream. I need yogurt ice cream. ผมต้องการไอศครีมโยเกิร์ตนะครับ หรือโยเกิร์ตไอศครีม เป็นไอศครีมผลไม้ แล้วก็มีไข่ขาวมีน้ำตาลนะครับ ส่วนผลไม้ก็จะมีหลากหลายผลไม้ อันนี้คือโยเกิร์ตไอศครีมนะครับ I need yogurt ice cream. I ordered chocolate ice cream. I ordered chocolate ice cream นะครับ ผมสั่งช็อกโกแลตไอศครีมแล้วนะครับ คือสั่งไปแล้ว I ordered chocolate ice cream. Chocolate ice cream เนี่ยก็คือหลายๆคนนะครับจะชอบ เพราะว่ามันมีรสชาติอร่อย Are you guys full yet? Are you guys full yet? พวกคุณอิ่มกันแล้วยังนะครับ Are you guys full yet? อันนี้ก็เป็นการถามปิดท้ายนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าทุกคนอิ่มแล้วมีความสุขแล้วกินทุกอย่างแล้วนะครับ แต่ก็ถามต่ออีกนิดหนึ่งว่า Will you guys add anything? Will you guys add anything? พวกคุณจะสั่งอะไรเพิ่มไหม ถ้ากินอิ่มกันแล้วไม่มีอะไรจะสั่งเพิ่มเติมแล้วก็จะเรียกเช็คบิลกันเลยนะครับ ครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาชมใหม่ก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ